วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกสิบเจ็ด ค่ะ ณ องคุลิมาลสถูปค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่อันประณีตที่พระอรหันตราเจ้า คือท่านพระองคุลิมาลนะคะ เป็นบ้านเกิดของท่านค่ะ ในถิ่นนี้นะคะ เป็นถิ่นที่ เราคงจำได้ว่าอดีตเหตุนั้นเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ ท่านพระองคุลิมาลนั้นก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระอรหันตราเจ้าท่านได้ทำอย่างไรเจ้าคะ เพราะคบปาปมิตรใช่หรือเปล่าเจ้าคะ เนื่องจากว่ามีความปรารถนาที่จะมีความรู้ดีนะคะ อาจารย์นั้นเป็นอาจารย์ที่ดีค่ะ แต่เพื่อนซึ่งมีความอิจฉาใช่ไหมคะ เราได้ดีมากเนี่ย เป็นไงคะแม่ส้ม คนยินดีกับเราหรือเปล่าคะ ส่วนใหญ่
ยินดียินดีเจ้าค่ะ
อ่า ส่วนหนึ่งยินดี อีกส่วนหนึ่งอิจฉาถูกไหมคะ อิจฉาตระหนี่แล้วก็ทุจริต อันเป็นเหตุที่ทำให้เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น นั้นก็คือ เพื่อนนั้นเองนะคะ ที่อิจฉาว่า อะไรอะไรก็ท่านผู้นี้ใช่ไหมคะ เก่งไปหมด พอเก่งไปหมดนั้นเนี่ย ก็เลยทำให้อาจารย์นั้นรัก ในที่สุดเพื่อนก็ส่อเสียด จนอาจารย์นั้นคิดไม่ถึงนะคะว่านี้ไม่ใช่ความผิดบาปขององคุลิมาลอะไรเลยนะคะ ในที่สุดก็บอกว่าหากต้องการความรู้ช่วงสุดท้ายแล้วก็ต้องทำอย่างไรนะเจ้าคะ
ตัดนิ้วมือ
ให้ฆ่าคนใช่ไหมคะ ให้ฆ่าคน อย่างน้อยเท่าไหร่ หนึ่งพันใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ในการที่จะฆ่าคนหนึ่งพันนั้นเนี่ย เป็นเหตุบาปอันรุนแรงมากเหลือเกินนะคะ ในที่สุดนั้นตอนแรกๆฆ่าแล้วจำได้ไหมแม่
ไม่ได้จ้ะ
อ่า นับไปนับมาจำไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าปาณาติบาตนี้โทสะมูลจิตถูกไหมคะ เป็นเหตุแล้วมีโมหะที่มีกำลังกล้า ค่ะ ร่วมกันไปก็เลยทำให้ลืมในที่สุดก็ลอยเป็นมาลัยนะคะ ก็เลยชื่อว่าองคุลิมาล ผู้มีมาลัยคือนิ้วมือนั้นเองค่ะ เราทั้งหลายมาถวายความนอบน้อมในความประเสริฐของท่านนะคะ หลังจากนั้นท่านได้ตรัสรู้เมื่อมาเข้าเฝ้าพระศาสดา โดยคนสุดท้ายที่ท่านจะต้องทำนิ้วให้ครบคือใครคะแม่ส้ม
ประมาณมันแม่ใช่ไหมแม่
ค่ะนะคะ พระพุทธเจ้าผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็ได้รู้ว่าในวันนี้จะมีบุคคลผู้หนึ่งนะคะ ที่มีอัธยาศัยเพื่อการตรัสรู้ในชาตินี้ ถ้าไม่ได้พระองค์แล้วก็จะไม่สามารถข้ามออกจากภพได้ จึงเสด็จมาโปรด และก็อภินิหารคือ เราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุดค่ะเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุดองคุลิมาลก็เห็นเอ๊ะอาการของพระองค์นั้นไปอยู่ข้างหน้าตลอดเวลานะคะก็เลย ทูลว่าพระองค์หยุดได้อย่างไรในเมื่อพระองค์ยังเคลื่อนไปอยู่ข้างหน้าตลอดใช่ไหมเจ้าคะ
เจ้าค่ะ
ค่ะเมื่อเป็นอย่างนั้นพระองค์ก็ได้ตรัสบอกว่าเราหยุดแล้วซึ่งการทำปาณาติบาตนะคะอทินนาทานเป็นต้นค่ะในที่สุดองคุลิมาลนั้นมีความเข้าใจในจุดนี้จึงทูลขอบรรพชานะคะใหม่ๆนั้นเมื่อออกบิณฑบาตเป็นยังไงคะแม่ส้ม
โดนถูก
ทิฏฐธรรมเวชนียกรรม
ถูกขว้างปาหัวแตก
คือชวนะดงที่หนึ่งนั้นไม่ได้มีการขว้างปาค่ะแต่ภาชนะเหล่านั้นออกจากบ้านนะคะหล่นมาใส่ศีรษะแตกบาดแตกสารพัดเลยค่ะในที่สุดนั้นก็ เป็นเหตุให้ท่านนั้นเนี่ยมาเข้าเฝ้าพระศาสดาพระศาสดาก็บอกว่า เหตุ ที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เหตุที่เราไม่มีเหตุบาปมาก่อนนะคะเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นค่ะอะไรล่ะมีเหตุบาปมีนะคะแม่ส้มชวนะดวงที่หนึ่งเกิดขึ้นมากมายใช่ไหมคะก็ดึงเหตุบาปในอดีตนั้นมาให้ผลซ้ำไปจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ไม่สามารถออกจากความถูกเบียด